เมื่อต้องซื้อครีมซองเซเว่นเพราะว่ามาเที่ยวแล้วก็ลืมเอาครีมของตัวเองมานะคะ มีหลักการในการเลือกซื้อยังไงบ้างให้แบบเออผิวโอเคไม่มีปัญหานะคะ วันนี้อุ๋มจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ซื้อมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง สวัสดีค่ะ ให้คำแนะนำในเรื่องของการเลือกใช้สกินแคร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในการดูแลทุกความสวย ทุกเรื่องเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ๋มนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วก็แบบว่า save เก็บไลฟ์นี้ไว้นะ หรือว่าแชร์ไลฟ์นี้เอาไว้ เผื่อวันไหนพลาดวันไหนลืมเหมือนอุ๋มนะคะ ที่จะต้องเอาแบบ เออต้องมาเลือกซื้อสกินแคร์เซเว่นน่ะหรือว่าใครที่เลือกใช้สกินแคร์ในเซเว่นอยู่แล้วนะคะ ก็ลองมาฟังดูก็ได้ อุ๋มก็แบบซื้อมาหลาย item เลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเลือกอะไรอย่างไงเพราะอะไรนะคะอ่าใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ทักทายกันนิดนึง วันนี้เราเปิดตัวโอลิเวียไป แล้วอุ๋มก็แบบหลังจากที่เปิดตัวโอลิเวียเสร็จเนี่ยก็บินมาเชียงใหม่เลยนะคะ เพราะเราก็กะว่ามาทำบุญไหว้พระสักหน่อย เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ในการ launch ผลิตภัณฑ์โอลิเวีย แต่ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ ที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดรโอลิเวียซึ่งตอนนี้ก็แบบแอดมินตอบกันไม่หวั่นไม่ไหวถึงแม้จะใกล้เที่ยงคืนแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษในการรับนักเรียนเข้าชั้นเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้โปรโมชั่นพิเศษ แต่ว่าก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ ใครที่แบบซื้อผลิตภัณฑ์ดรโอลิเวียในเพจของเรา หรือว่าเพจหมอแพทย์เฉพาะทางผิวหนังเนี่ย ก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้เช่นเดียวกันนะคะอ่าสวัสดีตอนดึกค่ะ คุณเกดแก้วกำลังจะนอนพอดีเอาเลย <laughs> สวัสดีค่ะคุณคริสนะคะ คุณสรัญญาดึกอีกแล้ว คุณแต้ว คุณอ้อมนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันยามดึกเนาะ เพราะว่าอุ๋มก็แบบว่าเออ ก็อยากรู้สึกตื่นเต้นที่แบบไปเลือกซื้อซอง คือเซเว่นตอนนี้ครีมซองมันเยอะมากอะอุ๋มว่าแบบเป็นร้อยรายการได้นะ ก็ไปเลือกดูว่าเอออะไรยังไงอย่างไรอ่ะเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังเลยเพื่อที่ทุกคนจะไม่ดึกมากนะคะ เข้าเรื่องกันเลยว่าครีมซองเซเว่นเนี่ยเออถ้าเกิดเราลืมเอาครีมมาทั้งกระเป๋าอะเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะอ่ะ คราวนี้เนี่ย อันแรกเลยนะคะ เวลาที่เราใช้สกินแคร์เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการลืมเอามาก่อนแล้วกันนะ ลืมเอามา แล้วก็เราจะไปซื้อครีมซองเซเว่นเนี่ยควรจะเลือกอะไรยังไง เลือกชิ้นไหนมาบ้างอะไรเงี้ย มันคงใช้เขาเรียกว่ามันคงไม่สามารถเอา สกินแคร์ทั้งหมดที่แบบเราเคยใช้มาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้วไอ้ตัว rebalancing cream ของ ดร. Olivia ก็มีประโยชน์มากนะ เพราะว่าถ้าใช้ต่อเนื่องกัน สอง สัปดาห์ แล้วดันลืมนะคะ ไม่ได้ใช้ต่อ แต่ว่าผล moisturizing effect หรือว่าการดูแลความชุ่มชื้นผิวเนี่ยของมันยังมีต่อเนื่องไปอีกถึง เจ็ด วันเลยนะ ถึงแม้ไม่ได้ทาครีม อ่ะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า หลักการเดิมมันเหมือนกับแบบเรากำลังจะไปเลือกซื้อสกินแคร์ใหม่เลยนะคะ เราก็จะต้องดูแลความชุ่มชื้นผิวนะคะ อันดับแรก อ่าถ้ามีเป็นพวกผลิตภัณฑ์ whitening มาสำหรับคนเป็นกระเป็นฝ้า กังวลเรื่องหน้าหมองคล้ำอะไรเงี้ย ถ้ามี whitening แถมมาได้ด้วยก็จะยิ่งดีมากนะคะ ก็เอาเป็นสองอย่างหลักๆ ใครมีสิวลืมเอายาสิวมาด้วย ก็อาจจะต้องลองซื้อเจลแต้มสิว แต่ว่าเออมันก็ไม่ได้คิดเผื่อนะ อันนี้เอาไว้วันหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์กันว่าเออถ้าเกิด ลืมเอายาสิวมาผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี้ยครีมซองเซเว่นให้ไปเลือกซื้อซองไหน ลืม อ่ะ ไม่เป็นไร เอาเป็นสำหรับคนเป็นกระเป็นฝ้าก่อนนะคะ ก็ต้องมีมอยเจอไรเซอร์ถูกไหมคะ แล้วก็มี whitening ที่จะต้องหยิบติดมาใช้ด้วยนะคะอ่ะอันนี้คืออันแรกนะ แล้วก็ ที่ผมเลือกซื้อมาเลยแล้วกันนะ ทีละชิ้นเป็นการไม่เสียเวลา ก็เลยเลือกซื้อชิง คิวเพรสเจลหน้าใสทาก่อนนอนผิวเด้งฟูอิ่มน้ำ อันนี้เนี่ยที่ผมเลือกซื้อมานะคะ แน่นอนเราเวลาเรามาซื้อครีมเซเว่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ครีมประจำที่เราใช้นะคะ เราก็ไม่อยากให้เกิดการอุดตันของสิวถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยส่วนผสมที่ อุ้มก็จะเลี่ยง การระคายเคืองผิว อย่างเช่นก็คือไม่มีแอลกอฮอล์เนาะ ไม่มีซิลิโคนอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ดีมากๆนะ เขาเป็นแบบห้าฟรีอุ้ยไม่ค่อยชัดนะ ไม่โฟกัส อึ๊ใกล้กว่านี้ ไม่โฟกัสอยู่ดี อ่าห้าฟรีนะ ไม่มีแบบซิลิโคน พาราเบน แอลกอฮอล์ mineral oil หรือว่าไม่ใส่สีนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ย แล้วก็มาดู ingredient นะ เขาก็จะมีน้ำ มีกลีเซอริน มี carbomer อะไรพวกนี้นะ เพื่อขึ้นเนื้อ อ้าว ไม่มี whitening หรอกหรอ คิดว่ามี whitening ซะอีก โอ้ โอ้ ไม่มีอ่ะ นั่นไง <laughs> อ่านไม่ละเอียด ซื้อมาแบบรีบๆ เพราะว่าหายากมากนะ ครีมซองเซเว่นที่ไม่มีซิลิโคนอ่ะ อันนี้มันดันไม่มีซิลิโคนนะคะ ก็เลยแบบ เออเลือกมา ถึงแม้ว่ามันเป็นแบบ overnight mask แต่ผมคิดว่าสามารถเอามาทาเช้าเย็นได้ ก็คือตอนกลางคืนก็ทาได้ ตอนเช้าก็แบบทาได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าเพื่อหน้าขาวใสหรือเปล่าเขาบอก เจลหน้าใสเงี้ย เราก็เลย เราก็เลยคิดว่ามันมี whitening นะ แต่ความจริงมันไม่มีแฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ดูแลความชุ่มชื้นผิวแค่เนี้ย basic พื้นฐานนะ ก็ได้ละ เออ ไม่มีจริงๆอ่ะ คิดว่าจะมีไนอาซินาไมด์ติดมาซะหน่อย อ้าว ไม่มีไม่เป็นไร เรามาดูเนื้อกันทุกคน อ่า สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะคุณปลา สวัสดีค่ะคุณวริศลากำลังหาซื้อเลยทีเดียวใช่ไหม อันนี้เนี่ยก็คิดว่ามันเป็นตัวที่น่าจะโอเค ไม่ทำให้เกิดการอุดตันสิว แล้วก็ดูแลความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ดูเนื้อดูเนื้อ รอดไหมหนอ ชิง อุ้ยเป็นเจล เป็นลักษณะเจลนะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยมันก็มีแบบเป็นลักษณะกลีเซอริน ให้ความชุ่มชื้นอะไรเงี้ยด้วยนะ อุ้ยมีน้ำหอมอ่ะ มีน้ำหอมนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นเนื้อเจลแบบนี้ ไม่มีซิลิโคน แค่นี้ก็ happy แล้วล่ะ <laughs> อ่ะ นี่นะคะ เออ แต่กลิ่นมันก็ไปเร็วอยู่นะ อ่ะ เป็นเนื้อใสๆทา จะรอดไหมเนาะ เออ อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันชั่วคราวนะทุกคน จริงๆแล้วอยากได้เป็นเนื้อครีมมากกว่า แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ่า อันนี้เนื้อไม่หนักแน่นอน เป็นเจลใส hyaluronic acid มีไหมอะหรอ เหมือนจะไม่มีเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวดูให้ เป็นน้ำ เป็น extract ต่างๆ กลีเซอริน เออ ไม่มีแม้กระทั่ง hyaluronic acid นะ อันนี้ไม่มีทุกคน <laughs> ไม่มีนะ ครีมเซเว่น overnight mask เลยนะเนี่ย โอ้โห เป็นเจลแบบ คือพวก carbomer หรืออะไรเงี้ย คือเป็นตัวขึ้นเนื้อให้เป็นเนื้อเจล สรุปว่าให้ความชุ่มชื้นหลักเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่มแบบ dipropylene glycol กลีเซอริน butylene glycol อะไรอย่างงี้นะ ตัวให้ความชุ่มชื้น แล้วก็มี trehalose อ่ะ อันนี้ไม่มี hyaluronic acid สรุปว่าให้ความชุ่มชื้นนะคะ จากกลีเซอรินเป็นหลักไม่เหนียวเหนอะหนะอืม โอเค ก็ใช้ชั่วคราว ใช้ชั่วคราว แล้วก็ต่อมาที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือ ครีมกันแดดทุกคน อุ๋มก็พยายามไปดูนะ คือจริงๆแล้วใน เซเว่น อีเลฟเว่น น่ะมี L'Oreal ด้วยที่เป็นครีมกันแดด แต่ว่ามันเป็นหลอด เราตั้งใจจะมาคุยเรื่องครีมซอง ก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็อันนั้นจริงๆแล้ว L'Oreal กันแดดตัวนั้นเนี่ยก็เป็นตัวกันแดดที่ดีนะ แต่ว่าเราตั้งหัวข้อว่าครีมซองดังนั้น เราก็จะพยายามหาครีมกันแดดที่มันเป็นซองมา ก็ได้เป็นตัวนี้นะคะของ บี เอส ซี เอช เอ Serum กันแดดได้ด้วย ที่อุ่มเลือกเนี่ยเป็นเพราะว่ามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะ แล้วก็ พี เอ สี่ บวก เห็นไหม พี เอ สี่ บวก แล้วเราก็มาอ่านส่วนผสมในนี้นะคะ ก็พบว่าแบบว่ามี niacinamide ถึงแม้เราไม่มี whitening ใน moisture เรานะ ก็มี whitening ในครีมกันแดดก็แล้วกัน มี niacinamide นะคะ แล้วก็ไม่มีแบบ ไม่มีซิลิโคน อืม คืออุ๋มอะเป็นคนที่ใช้ซิลิโคนไม่ได้นะ เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าสิวเซียนเพิ่มขึ้น อืม มันจะแบบเป็นสิวเซียนปุ๊บปุ๊บเลย ก็เลยจะพยายามเลี่ยงซิลิโคนนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆอยากจะไปซื้อ L'Oreal นะ ที่เป็นขวด อ่ะ แต่อันนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันนี้นี่ก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่มีซิลิโคนนะคะ แต่มันมีข้อเสียอยู่ต้อยนึง ก็คือตัวครีมกันแดดเนี่ยเขาใช้สารที่ชื่อว่าเบนโซฟีโนนสาม อันนี้ก็มีข้อเสียหน่อยนึง คือมันไม่ได้เป็นข้อเสียสำหรับทุกคนนะ มันเขียนอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า โอ้ยไม่โฟกัสเลยลูก เบนโซฟีโนนสามอ่ะ มันเขียนอยู่ตรงนี้ ให้ความรู้ไปแล้วกันนะคะ เป็นความรู้ คืออันนี้อมก็เลือกมาตรงที่ว่า โอเค ไม่เป็นสิว เบนโซฟีโนนสาม แล้วก็ เบนโซฟีโนนสามเนี่ยเป็นสาร เขาเรียกว่า เป็นสารกันแดดเนาะที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการแพ้ได้มาก ในหลายๆคน แต่ว่าเขาเรียกว่าสารตัวนี้ถูกเลี่ยงมาหลายปีมากแล้วอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้ ก็เลยอืมมันไม่ได้มีปัญหากับทุกคนนะ ก็ลองดูเอาวะ อ่า อุ๊ยเนื้อเป็นน้ำเลยอะ เป็นน้ำ ถ้าเราได้ครีมกันแดดเป็นน้ำแบบนี้นะคะ อย่าลืมใช้ครีมกันแดดปริมาณหนึ่งเหรียญสิบนะคะหนึ่งเหรียญสิบ โอ้เนื้อเบา เนื้อเบา แต่ขาวนิดๆเนาะดูขาวนิดๆเออแต่มันอาจจะทำให้ผิวดูใส อืมนี่นี่ ก็นิดเดียวนะไม่ได้ต่างมากโอ้อู้ ผิวดูเนียนสวยดีมากเลยทุกคน <laughs> ดูเห็นไหม เห็นชัดอยู่นะ ผิวดูแบบว่าเนียนใส เออไม่ใช่หนึ่งเหรียญบาทใช่ไหมเมื่อกี้หนึ่งเหรียญสิบใช่ใช่หนึ่งเหรียญสิบนะคะ อ่า อุ๊ย เก็บชุดด็อกเตอร์ลิเวีย ตัวแลบเก็บในกระเป๋าเดินทางไว้เลยจะได้ไม่ลืมเพราะเดินทางบ่อยใช่ไหมโอ้เป็นไอเดียที่ดี นะอาจจะต้องเลียนแบบบ้าง วันนี้ผมก็แบบรีบมากนะคะก็เลยได้มาไม่ครบอ่าก็เป็นตัวนี้ดีอ่ะเกลี่ยง่ายซึมดีเลยนะคะแล้วก็ไม่ขาววอกผิวก็แบบสวยขึ้นมาทันตาก็ถือว่าดีแต่ก็นั่นแหละมีข้อเสียนิดนึงตรงเบนโซฟีโนนสามแล้วก็เวลาเราซื้อครีมกันแดดนะคะแล้วมันไม่เขียนอะในเรื่องของการกันน้ำก็ขอให้ทุกคนเนี่ย assume หรือว่าคิดไปเลยว่ามันไม่กันน้ำนะทุกคนคือถ้ามันไม่เขียนว่ากันน้ำแปลว่ามันไม่กันน้ำ อืมอันนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดที่ ไม่กันน้ำนั่นเองนะอันนี้คือข้อเสียอันนี้จะต้องระวังไม่สามารถไปเล่นกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยได้ โอ้แต่ถ้า L'Oreal ตัวนั้นจำไม่ได้เหมือนกันว่ากันน้ำได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครจะต้องไปเที่ยวทะเลลงน้ำทะเลอะไรเงี้ยก็ให้อ่านเพิ่มอีกนิดนึงว่ามันจะต้องมีคุณสมบัติในเรื่องของการกันน้ำเข้ามาด้วยนะคะ อ่าต่อมาที่ผมซื้อก็คือชิง โฟมล้างหน้าเราก็ต้องมีโฟมล้างหน้านะ โฟมล้างหน้าเนี่ยก็คือวันนี้เนี่ยเลือกหลอดเล็กจริงๆแล้วมันจะมีหลอดใหญ่ด้วยที่อุ่มไปดูเนี่ยมันจะเป็นจริงๆแล้วอยากซื้อ Neutrogena แต่มันหลอดใหญ่ การบ้านของเราก็คือเป็นครีมซองใช่ไหมก็พยายามเลือกอันที่เล็กที่สุดนะอันนี้เนี่ยก็อันเล็กกว่า Neutrogena Neutrogena ก็จะแพงอ่ะก็จะแบบ รู้สึกหลักร้อยอ่ะแต่ว่าอันนี้มันหลักสิบก็เลยเลือกแบบนี้มาให้ดูนะคะก็เลือกเป็นพร Dewy Bright Watermelon นะคะที่เลือกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราก็ต้องอ่าน ingredient นะ ingredient เนี่ยก็จะมีแบบไม่มีพวก สารชะล้างที่มันระคาย ระคายผิวอะค่ะโซเดียมลอริลซัลเฟตอะไรเงี้ยไม่มีมันก็จะเป็นโซเดียมโคโคอิลไกลซิเนตมีกลีเซอรินนะคะที่ให้ความชุ่มชื้นของโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยก็เลยเออเลือกเป็น ตัวนี้มา แล้วก็ไม่มีเม็ด bead นะเราไม่แนะนำให้ใช้แบบโฟมล้างหน้าแบบ scrub นะคะก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มา อ่ะเดี๋ยวให้ดู ว่าอุ้ยเป็นเจลโอ้เป็นเจลใสๆเลยเจลล้างหน้าเออเอา <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวก็รู้ อ่าคุณหมอมาดึกมาใช่เพิ่งเลือกซื้อครีมเสร็จ อ่าขาวจากอะไรคะเนื้อกันแดดแบบไฮบริดเหรอคะเลือกแบบ physical ดีสุด ก็ถ้าเกิดใครกลัวแพ้ก็เลือกเป็น physical แต่นี้ก็ไม่ขาวแล้วนะหลังทาไปเสร็จก็เนื้อกลืนดี อู้หอม watermelon ด้วยนะพร เอาล่ะต่อมาอันที่ผมซื้อนะคะตัวนี้ตัวนึงก็สำคัญคือเราไม่ได้เอาอะไรมาเลยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เนี่ยโรงแรมก็จะมีแชมพูใช่ไหมคะแต่แชมพูมันชอบผมแข็งเนาะ <laughs> แชมพูโรงแรมมันชอบผมแข็งผมก็เลยเลือกซื้อ Dove มาค่ะ Dove Advanced Keratin Treatment Mask คือมันก็จะมีเป็นขวดเนาะครีมนวดผมอะแต่คนทำสีผมฟอกสีผมแบบอุ่มเนี่ยคือใช้แค่ครีมนวดมันไม่พอ ไม่พอเราก็ต้องใช้เป็นแบบ Treatment Mask แบบนี้นะคะแทนครีมนวดผมสำหรับอุ่มเองอะก็คือ work โอเคก็เลยซื้อมาด้วยเป็นซองๆดีมาก Dove Advanced Keratin Treatment นะคะ ก็สำหรับ Dove เนี่ยคือมีความประทับใจเพราะว่าเขาพาเราไปดู รายละเอียดของผลิตภัณฑ์นะก็พบว่าเออ Dove สำหรับเรื่องผมอะค่ะตัว treatment อันเนี้ยนอกจากมันจะช่วยเคลือบผมข้างนอกแล้วมันยังมีแบบตัวที่จะซึมเข้าไปที่แกนผมไปช่วยบำรุงผมด้วยก็เลยแบบเออประทับใจแล้วก็เลยซื้อมามีแบบซองในเซเว่น นะคะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงที่อุ่มแบบขาดไม่ได้เลยโรงแรมเนี่ยก็จะมีครีมอาบน้ำเจลอาบน้ำให้เราอยู่แล้วแต่ก็มักจะไม่มี ครีมบำรุงใช่ไหมหรือว่าบางทีมันก็แบบ ไม่ค่อย work อะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญว่า จริง วัสลีนกูต้าไฮยาค่ะทุกคนมีแบบซองก็เลยซื้อมาให้ดูด้วยนะเออมีแบบซองเป็น body lotion เจ๋งมากเลยอ่ะซึ่ง วัสลีนรุ่นเนี้ยนะคะเขาจะเป็นแบบซีรีส์ของเขาเลยทุกตัวจะแบบเนื้อเบาทาง่ายเกลี่ยสบายแต่ที่มหัศจรรย์ก็คือว่าเอ้า มันก็พอจะโฮความชุ่มชื้นได้ดีอยู่นะ เนี่ยเนื้อแบบเนี่ยบางเบา เบามาก แล้วก็มีแบบเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นกูต้าไฮยาของเขานะคะ ก็จะเป็น antioxidant มี niacinamide อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ เนี่ยเนื้อเบาบาง ทาแล้วเย็นสบายด้วยอ่ะ เหมาะสำหรับอากาศร้อน หอมอ่อนๆนะคะ ก็จะเป็นแบบ whitening ด้วย ดีมากเลย ถ้าเกิดใครผิวแห้งแบบอุ่มนะคะ ก็อาจจะทาสองรอบเนาะ เพื่อให้มันแบบเคลือบผิวเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดใครแบบผิวธรรมดาไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็สามารถทารอบเดียวได้นะคะ หนึ่งซองเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แค่สองครั้งหมด <laughs> นะคะ ก็สำหรับผิวแห้งแบบอุ่มนะ หนึ่งซองก็น่าจะใช้ได้สองครั้ง ก็สองวันพอดีเลยที่เดินทางมา ก็หมดนะคะ ก็เลือกเป็นตัวนี้ซึ่งแบบดีอ่ะ มี hyaluronic acid อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ก็ได้ครบทุกตัวแล้วสำหรับครีมซองที่ซื้อมาในวันนี้นะคะ ก็คิดว่าจะ survive I will survive ในครีมซองเหล่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูในสตอรี่นะว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าใช้แล้ว work หรือไม่ work แค่ไหนนะคะ ก็วันนี้มาดึกแล้วก็มาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องสนุกๆในวันนี้นะคะ ว่าลืมเอาผลิตภัณฑ์มาทุกตัวเลย ก็เลยจะต้องมาแบบซื้อ ถ้าต้องซื้อครีมซอง จะเลือกซื้อหลักการเลือกซื้อก็ประมาณนี้นะคะ อันแรกเนี่ยครีมที่ทาหน้าก็ให้เลือกตัวให้ความชุ่มชื้น ถ้ามี whitening ได้ add มาก็ยิ่งดีนะคะ นี่คืออันแรก อันที่สองตัวโฟมล้างหน้า ความจริงโฟมล้างหน้าต้องมาก่อนหรือเปล่า เอาใหม่ อันที่หนึ่งโฟมล้างหน้านะคะ ก็ต้องไม่ต้องมีแบบกลีเซอรินอะไรเงี้ยที่ให้ความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ตัวสารชะล้างเนี่ยก็ต้องไม่ทำลายผิวพวก เอส แอล เอส เงี้ย โซเดียมลอริลซัลเฟตต้องไม่มีนะคะ ก็เลือกโฟมล้างหน้า อันที่สองครีมที่จะต้องใช้อย่างน้อยที่สุดจะต้องมีครีมบำรุง สำหรับอุ่มเองเนี่ยก็เลือกครีมบำรุงแบบที่ไม่มีซิลิโคน เพราะว่าอุ่มจะแบบเป็นสิวเซียนได้ง่าย ถ้ามีซิลิโคน แล้วก็ถ้ามี whitening ประกอบด้วยก็จะยิ่งดี อันถัดมาอันที่สามครีมกันแดดขาดไม่ได้นะคะ ครีมกันแดดก็ต้องเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ อันไหนละเนี่ย เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูด้วยเผื่อใครเพิ่งเข้ามา อันนี้ก็คือโฟมล้างหน้า ต่อมาก็คือ อุ้ย ครีมบำรุง อ่า ถึงแม้มันจะเป็นแบบ overnight mask แต่ก็สามารถเอามาใช้เช้าเย็นได้นะคะ แล้วก็ครีมกันแดดก็ต้องเลือกแบบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก แล้วก็ พี เอ สี่ บวกแบบนี้นะคะ เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมถ้าใครต้องลงน้ำเหงื่อออกเยอะ ให้เลือกรุ่นที่กันน้ำได้ มันจะเขียนไว้นะคะว่ากันน้ำได้ ถ้าไม่เขียนแบบนี้แปลว่ากันไม่ได้นะคะ <laughs> ทาลงน้ำก็ไปหมดเลยนะคะ ดำแน่นอนนะคะ อ่า ก็จะเป็นสามชิ้นนี้สำหรับหน้า แล้วผมก็มีอีกหนึ่งชิ้นสำหรับผมนะ ครีมนวดที่โรงแรมมักจะไม่ค่อยพอนะคะ แล้วก็สุดท้ายครีมบำรุงทาตัวอ่านี่เลยค่ะ ครีมบำรุงทาตัวด้วย ก็ประมาณนี้นะคะอ้าวมีคำถามคุณอริส